หรือตัวนี้อาจจะเป็นมือถือที่คุ้มที่สุดในรอบนี้กับ Oppo Find X ห้า Lite สวัสดีครับ พี่ๆน้องทุกคนวันนี้นะครับเสริญเสริญนะครับก็อยากจะมาอัปเดตทุกคนนะครับเกี่ยวกับสาวกของเจ้า Oppo นะครับเจ้า Oppo Find X ห้า Lite เนี่ยตอนนี้เนี่ยก็มี leak นะครับแล้วก็ข้อมูลล่าสุดเนี่ยหลุดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมจะใส่ข้อมูลทุกอย่างเนี่ยเอาไว้ตรงนี้นะครับเผื่อเวลาที่ทุกคนจะมากด pause แล้วก็ กลับมาย้อนอ่านกันเรื่องนี้นะครับต้องขอขอบคุณทาง อี วี Leaks นะครับเขามีการเปิดเผยผ่านทาง Twitter มาเรียบร้อยแล้วนะครับทำให้เรารู้ว่าหน้าตาตัวจริงนะครับของเจ้าตัว Oppo Find X ห้า Lite เนี่ยจะหน้าตาเป็นยังไง เราจะพูดถึงเรื่องหน้าตาของดีไซน์ของเจ้าตัว Oppo Find X ห้า Lite กันก่อนนะครับ ตัวนี้เนี่ยพอเราดูแล้วเนี่ยเรารู้เลยนะครับว่าการดีไซน์ของเขาเนี่ยเป็นดีไซน์ตัวเดียวกับเจ้าตัว Oppo Reno เจ็ด เวอร์ชันอินเดียเลย ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งกล้องด้านหลังนะครับหรือว่าเมื่อเราพลิกมาด้านหน้าเนี่ยเจ้าตัว punch hole กล้องหน้าที่อยู่ทางด้านซ้ายมือเนี่ยมันก็เหมือนกับเจ้าตัว Oppo Reno เจ็ด เวอร์ชันอินเดียเลยนะครับแล้วก็ทำให้เรารู้ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยขนาดหน้าจอจะอยู่ที่ หกจุดสี่สาม นิ้วนะครับแล้วก็เป็นจอขนาด ไม่ใช่ เป็นจอแบบ AMOLED Screen เมื่อเราพูดถึงกล้องแล้วนะครับเราจะต้องมาพูดถึงสเปคกล้องกันนิดหนึ่งนะครับตัวนี้เนี่ยเจ้าตัวสเปคกล้องหน้าเนี่ยจะอยู่ที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซลนะครับเป็นเซ็นเซอร์แบบ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ Sony หกหนึ่งห้า ส่วนกล้องหลังนะครับประกอบด้วยเซ็นเซอร์เนี่ยสามตัวด้วยกัน สาม ตัวด้วยกันนะครับพี่น้องก็คือเซ็นเซอร์หลักเนี่ยจะอยู่ที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซลนะครับต่อมาเนี่ยจะเป็น Ultra Wide แปด ล้านพิกเซลแล้วก็ต่อมาเนี่ยจะเป็น สอง ล้านพิกเซลเป็น macro lens ครับที่น่าสนใจเนี่ยก็คือจะเป็นเจ้าตัวเลนส์ Ultra Wide นะครับเพราะว่าเจ้าตัวเลนส์ Ultra Wide ตัวนี้เนี่ยความกว้างเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบแปดจุดหก องศาซึ่งกว้างมากๆ และเราจะพูดถึงสิ่งที่ผมเนี่ย concern ที่สุดหรือว่าชอบที่สุดนะครับเกี่ยวกับเรื่องของมือถือเนี่ยก็คือเจ้าตัวแบตเตอรี่นะครับตัวนี้เนี่ยจะใส่แบตเตอรี่มาให้เราเนี่ย สี่พันห้าร้อย เอ็ม เอ เอช นะครับแต่ว่าตัวนี้เดี๋ยวก่อนแม้ว่าจะดูฟังดูไม่เยอะนะครับแต่ว่าไอตัวชาร์จไวเนี่ยมันให้มาถึง หกสิบห้า วัตต์ fast charging ซึ่ง ไวอยู่รอมแรมดีกว่านะครับตัวนี้เนี่ยแรมเนี่ยมีให้เราแปดกิกซึ่งแปดกิกจริงๆเนี่ยมันก็เหลือๆแหละนะแต่ถ้าเกิดว่า สิบสองกิกได้เนี่ยมันก็ดีนะครับแต่ว่า คือไม่ต้องไม่ต้องคิดอะไรมากหรอกจริงๆเนี่ยถ้าเกิดว่าใช้งานแบบธรรมดานะครับไม่ได้แบบโอ้โหต้องลดเล่นกงเล่นเกมหนักๆอะไรเงี้ยแปดกิกเนี่ยเหลือเฟือมากนะครับแล้วก็ต่อมาเนี่ยเจ้าตัวความจุตัวรอมเนี่ยสองร้อยห้าสิบหกกิกะไบต์เนี่ยใช้กันได้ยาวๆเลย ระบบปฏิบัติการตัวนี้นะครับจะ ship มาพร้อมกับ Color โอ เอส สิบสอง จากในกล่องและ Android ก็เป็น Android สิบสอง ด้วยนะครับพูดถึงในเรื่องของชิปเซ็ตนิดหนึ่งชิปเซ็ตเหมือนเดิมเป็น Dimensity MediaTek MediaTek อีกแล้วนะครับ MediaTek Dimensity เก้าร้อย เอส โอ ซี นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าใช้งานได้ดี พอมันมาอยู่ในตัวของ Oppo Find X ห้า Lite เนี่ยมันจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องมารอดูการติดตามคะแนน ทดสอบอีกสักรอบหนึ่งนะครับ ทุกคนคิดว่าเจ้าตัว Oppo Find X ห้า Lite น่าสนใจมากแค่ไหนนะครับ ก็ลองคอมเมนต์กันมาพูดคุยกันได้ วันนี้ถือว่าเป็นข้อมูลทั้งหมดของถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมแล้วก็แชร์ subscribe แล้วไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ วันนี้เสือเสือเสือนะครับ ก็ขอลาทุกคนไปก่อนอย่าลืม ใส่หน้ากากด้วยนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัย สวัสดี ก็คุ้มนะ แต่รอฟังราคาดีกว่า
sansern sansern.